สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงเจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกนะคะ support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ในเวลาที่ไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยและจับพลังงานให้ด้วย ส่วนพี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะคะ อึดอัด ปัญหาหัวใจไม่สบายใจอยากที่จะปรึกษาปัญหาความรัก Twin Flame Soul Connection หรือว่าอยากได้คำตอบภายในใจ ก็ add ไลน์ทักแชทได้เลย นะคะ เดี๋ยวปิดรับและแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อน สาม วัน คิว อาร์ Code อยู่ในหน้าช่องตรงแท็บชุมชนหรือว่า Community เข้าไปที่หน้าช่องเลื่อนลงมาจะมีโพสต์ คิว อาร์ Code อยู่นะคะ โอเคเนาะ topic ของเราวันนี้นะคะเป็นรักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะคะ ใครที่ชอบ topic หวานแบบนี้นะคะ ก็จะถูกใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ กลับกับก่อนหน้านี้เราเคยทำ topic ของเราจะข้ามเวลามาพบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะคะ ของทุกๆคนเลย อยากให้ทุกๆคนได้เจอรักแท้แต่งงานกับความรักที่เป็นความรักที่ เป็นความรักที่จริงๆอะค่ะ เป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ความรักที่ให้เกียรติกัน เคารพซึ่งกันและกัน ไม่มีเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดเสียใจ ไม่มีเรื่องที่บุคคลที่สามเข้ามานะคะ ทำให้เสียใจทั้งสองฝ่ายนั่นเอง จะต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรติกันนะคะ ซื่อสัตย์ต่อกัน มั่นคงต่อกัน เป็นความรักยาวนานนะคะ ความรัก แบบที่ โรแมนติก มีแต่คุณและเขา แล้วก็ครอบครัวที่คุณจะสร้างด้วยกันชั่วนิจนิรันดร์นะคะ เรามาดูซินะคะ รักครั้งนี้ ชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ ของทุกๆคนเลยนะคะ ที่รับฟังคลิปวิดีโอนี้ คุณรู้ไหมว่ากว่าที่จะเจอ ความรักรักแท้ เราต้องรักตัวเองก่อน เคารพตัวเองก่อน แล้วก็มีสเปค ในใจไว้ก่อนว่าเราต้องการคนแบบไหน เมื่อเรา ไปเดทกับใครหรือว่าใครมาคุยกับเรา เราจะเลือกได้ว่าเราจะคุยกับใครหรือไม่คุย เราจะเปิดโอกาสหรือไม่ไม่เปิดโอกาส ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าความรักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆนะคะ จะไม่รีบ มันจะไม่สามารถรีบร้อนได้ เพราะถ้ารีบร้อนในความสัมพันธ์ เราจะไม่รู้ธาตุแท้และตัวตนของเขาเลย ถ้าเรารีบไป แล้วเราไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้ว เกิด นั่นแหละค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์เป็นความรักเป็นแฟนแล้ว แล้วธาตุแท้เผยออกมา มันจะไม่เจ็บปวดไปกว่าเดิม หรือสุดท้ายก็ต้องเลิกกันนะคะ มันก็เจ็บหนักกว่าเดิม แต่ถ้าเราสานความสัมพันธ์ แบบเพื่อน แบบอะไรที่ เอ่อ มันเป็นเพื่อนรู้จักไปก่อนนะคะ พัฒนาเป็นคู่รักกันไป มันจะดีกว่ามากๆ เพราะเราจะเห็นธาตุแท้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะยังไงแล้วความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไป มันจะมีความเรียกร้องอะไรมากกว่าคำว่าเพื่อนอย่างแน่นอนนะคะ รักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์ของคุณค่ะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่หนักแน่นและก็มั่นใจและก็เข้มแข็งกับตัวเองมากๆเลยนะคะทุกๆคน เพราะคุณเป็นคนที่มีพื้นที่ในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อม มีความหนักแน่น มีความ มีอะไรที่เหมือนกับว่าคิดแล้วก็รอคอยกับสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะ สามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าสามารถที่จะเหมือนกับ อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ แล้วก็ ปล่อยวางทิ้งระยะห่างจากใครบางคนได้นะคะ สองไม้เท้า สองดาบ The Star ในอนาคตนะคะ คุณจะได้พบเจอคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ไกลจากคุณ เขาคนนั้นเป็นธาตุไฟราชาไม้เท้า คุณจะเจอใครที่เขาเป็นคนที่ friendly และดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคม หรือเป็นคนที่ popular นะคะ หรือว่าเป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงมากๆเลยนะคะ เป็นคู่ชีวิตของคุณด้วย เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ถอยอะไรง่ายๆ เพราะเขาไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ เขาเป็นคนจริงจังมากๆเลย ตัวตนของคุณ กำลังจะบอกว่าคุณกับเขาเป็นราชินีไม้เท้ากับรา ราชาไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าคุณสองคนมีเคมีที่เข้ากัน สุดท้ายแล้ว ไพ่ Two of Cups ก็ขึ้นมา ขอสักหนึ่งใบค่ะ The Chariot พลังงานนะคะ รักนี้ รักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์จริงๆ คุณจะได้เจอความรักที่เป็น Soul Connection Two of Cups ขึ้นนะคะ ขณะนี้แล้ว จริงๆ ตั้งแต่ออกมาเป็นราชาไม้เท้า แล้วก็ราชินีไม้เท้าแล้วค่ะ ว่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายคุณจะได้เจอคู่ชีวิตของคุณจริงๆ ที่เป็นคู่ชีวิตที่เป็น Soul Connection ร่วมกันนะคะ Soul Connection ที่มีเป็น Twin Flame ด้วยก็ได้ บางท่านอาจจะเจอ Twin Flame ของคุณ บางท่านอาจจะเจอ Soul Connection ที่เป็น Soulmate จริงๆ แล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นรักแท้จริงๆ คุณจะได้เจอรักแท้ คู่ที่มีศีลเสมอกันบุญบารมีเท่ากันค่ะนะคะ เป็นอาจจะเป็นได้ทุกท่าเลยจริงๆ แต่ที่ขึ้นมาคือคุณกับเขามีความเป็นผู้นำด้วยกันทั้งคู่ ทำงานเก่งด้วยกันทั้งคู่ มีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ค่ะ แล้วคือคือเหมือนกับว่ารู้ทันกันและกันนะคะ ฟาดฟันรู้ทันซึ่งกันและกันมากๆเลยจริงๆ เพราะว่าเหมือนกับว่าแต่เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ จะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก จะมีความนิ่งมาก มีเหตุและผลมากโตกว่านะคะ แต่คุณจะเป็นคนสาวที่ทำงานเก่งเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่ independent แล้วก็เป็นคนที่เป็น working woman ก็ได้ เป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่าง มีความเป็นผู้นำสูง เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมมากๆ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ แต่มีความใจร้อนนะคะ มีความใจร้อน มีอารมณ์ของความใจร้อนเหมือนกันเวลาที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าถ้าใครเข้ามานะคะ คุณก็อยากจะชัดเจน แต่ถ้าเป็นคนโสดคุณก็คือเป็นคนโสดก็มีความสุขกับตัวตนของตัวเอง จิตใจเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นดีนะคะ แต่พอเขาเข้ามาความรู้สึกคุณจะมีความหวั่นไหว จะเปลี่ยนไป จะเป็นคนที่มีเริ่มมีเซนส์สัมผัสเกี่ยวกับเขาคนนี้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ฝันนะคะ ฝันถึงเขาหรือว่ามีเฟนมีเซนส์รู้ที่บอกว่าเหมือนกับรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคความรักความเจ็บปวดสามเศร้ามาเหมือนกันหนักมากๆ ผ่านชีวิตนะคะ ในสมัยเด็กวัยรุ่นมาเหมือนกัน ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่แม่ม่ายเหมือนกันก็ได้ และเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆจริงๆนะคะ เป็นคนที่ดูเท่ดูดี มีเสน่ห์ดู friendly ดูอบอุ่น มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลของคุณก็ได้ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่ popular มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา แล้วก็เป็นคนที่นิ่งและมีเหตุผลสุดๆ ใช้ตรรกะเป็นเหตุผล เป็นคนตรงๆ แสดงออกตรงๆค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณจะสามารถสัมผัสอะไรจากเขาคนนี้ได้ด้วยเซนส์ที่คุณมีทั้งคู่ คุณจะเป็นคนรู้สึกว่าถ้าได้พบเจอกันครั้งแรก จะรู้สึกว่า ตกหลุมรักซึ่งกันและกันมากๆนะคะ คุณอาจจะหนักแน่นมั่นคงมาแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่โสดมาตั้งแต่เจอเรื่องราวความเจ็บปวดที่หนักมากๆ แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ารู้จักที่จะทิ้งทิ้งระยะห่างทิ้งความโสดไว้ที่จะปล่อยวางแล้วก็มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจัง มองหาความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตจริงๆนะคะ แต่ก็มีอะไรที่เข้ามาทำให้คุณลังเลเหมือนกันอาจจะมีพลังงานเก่าเข้ามาหรือว่าพลังงานใหม่ที่เหมือนกับว่าทำให้คุณแบบ อยากที่จะไปคบเขาแต่สุดท้ายคุณอาจจะไม่ตัดสินใจไปคบเขาก็ได้นะคะ The Star การเริ่มต้นใหม่คุณก็รออะไรที่เหมือนกับแบบมีความสุขสดใสกว่าเดิม คือเหมือนว่าคุณรอได้ คุณเข้มแข็ง คุณหนักแน่น คุณรอได้อะค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่เป็นโสดมา คุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ก็เข้ามาคุย อะ ก็คุย คนนี้จะเข้ามาคุยก็คุย ก็คือคบได้ แต่ก็ไม่มีคนคบ ไม่มีคนเป็นคนที่แบบเข้ามาจีบคุณชัดเจนสักทีหนึ่ง เหมือนกับว่ามาหยอกๆ มาไปปา มามาแล้วก็ไปๆแบบนี้ รู้สึกว่าก็แค่คุยๆ ก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ จนคุณก็รู้สึกว่า โอเค ฉันจะเป็นคนที่แบบว่า มีความสุขที่สุด แล้วก็จะเจอสิ่งที่ใช่ที่สุดที่ดีที่สุด The Star นะคะ จะเจอสิ่งที่ดีที่สุด เจอสิ่งที่สวยงามที่สุดนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่สวย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่เจอแต่สิ่งดีๆ มองหาแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณจะได้เจอราชาไม้เท้าผู้นี้นะคะ คุณอาจจะเจอเขาทางออนไลน์ก็ได้ หรือว่าอะไรทางทางไหนก็ได้นะคะ ทางไกลก็ได้ ที่เหมือนกับอาจจะ อาจจะคุณอาจจะมีเพื่อนร่วมกันก็ได้เป็นไปได้ ถ้าเจอในออนไลน์ก็ต้องมีเพื่อนร่วมกัน เพราะเหมือนเป็น soul connection บางสิ่งบางอย่างที่มีความเชื่อมโยงระหว่างคนรอบข้างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าเพื่อนหรือว่าสถานการณ์มันจะมีความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขา ครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าแปลกนะคะ ที่ได้เจอกับเขาคนนี้มันตกหลุมรัก มันรักแรกพบ มันรู้สึกว่าใช่ซึ่งกันและกันมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าตั้งแต่ครั้งแรกหัวใจบอกว่า คนนี้แหละคือคนที่ใช่ และรู้สึกว่าเขา เขากับคุณเหมือนกันมากๆ มันมีความลงตัว มีความเหมือนกันมากๆ มีความดึงดูด มีแรงดึงดูดที่มันรุนแรง ที่มันกระตุ้นทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นรู้ ทำให้คุณรู้สึกว่า หัวใจคุณเต้นอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความผูกพันกับเขา คุณจะรู้สึกว่ารู้จักเขาคนนี้มานานแสนนาน รู้จักเขาคนนี้มาลึกซึ้งมากๆเลยอะค่ะ ไม่นานแสนนานธรรมดานะ มันลึกซึ้งทางจิตวิญญาณมากๆเลย คุณจะรู้สึกว่ามันแปลก แต่เขาอาจจะรู้สึกว่ารู้จักคุณมานานแสนนานก็ได้ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้หญิงเราจะมี feminine ใช่ไหมคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า รู้สึกถึงคนคนนี้ เข้าไปในจิตใจจิตวิญญาณรู้สึกแปลกๆมากๆนะคะ แล้วก็มีสัมผัสอะไรที่มันมันทำให้รู้ว่ามันคุณจะต้องทำแบบนี้แบบนี้เดินหน้าต่อไปแบบนี้นะคะ ความรู้สึกคุณจะจะเปลี่ยนไปนะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ อาจจะอายุมากกว่า ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้หมดนะคะ Two of Cups คู่ที่มีความแตกต่างแต่มีความลงตัว ถ้าเป็นศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะเรียกว่าคู่บุญบารมีที่มีความเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะมีความเหมือนความคล้าย มีความดึงดูดมี passion ระหว่างกันและกันนะคะ มันจะมี passion คิดถึงกันเสมอ มีความโรแมนติกเสมอ จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียว ถ้าเป็นฝั่งตะวันตกก็จะเป็น twin flame หรือ soul connection เพราะนั้นคุณจะพบเจอคู่ที่เขาเขาและคุณมีศีลที่เสมอกันนะคะ เป็นผู้เป็นคู่ที่แบบ เป็นคู่ที่แบบรู้เท่าทันกันและกันมากๆเลยนะคะ คือรู้จะรู้ว่าเขาจะพูดอะไร รู้ว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้เลยลึกซึ้งมากๆ เพราะฉะนั้นรักครั้งนี้ของคุณนะคะ จะเป็นรักที่ลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ แล้วก็ความรู้สึก ของคุณจริงๆ เชื่อว่าหลายท่านเจอแล้ว นะคะ แต่บางท่านยังไม่เจอ ขอให้เชื่อไว้ ฟังไว้ ดึงดูดไว้ เป็นไกด์ไลน์ไว้ เพราะคุณจะพบเจอสิ่งสิ่งนั้น น้องๆนะคะ ที่เข้ามา วัยรุ่นที่เข้ามาฟัง ขอให้ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ แล้วก็เป็นพลังงานดีๆ เพราะว่าเราจะต้องเดินความสัมพันธ์หรือว่าใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกนานมากๆ เราจะเจอคนหลายประเภทผู้คนมากๆ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์มาก่อน เราจะมองไม่ออกเลยว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ แล้วเราจะไม่เริ่มตั้งสเปค เมื่อเราเริ่มตั้งสเปค เราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะจะคบคนแบบนี้ เราต้องการคนแบบนี้ ใส่แบบนี้เข้ากับเราได้อะไรแบบนี้ แล้วก็ขอให้มุมมองของความที่เป็นคนดีจริงๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าความดีของเรานั้นน่ะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาหาเราได้นะคะ ถ้าเราไม่มีสเปค เรารู้สึกว่าใครเข้ามาจีบเราก็จีบแล้วก็คุย แล้วเราชอบเขาไปแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่อะค่ะ มันอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมที่ได้มาชดใช้กันในชาตินี้ โซลเมทที่เป็นคู่ คู่เวรคู่กรรม คู่กรรมของ ของแต่ละคู่ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง อยู่กับความรู้สึกของเรา อยู่กับจิตของเรา ที่เราจะโฟกัสกับสิ่งที่เราเข้ามา ที่เราดึงดูดเข้ามากับสิ่งที่เราต้องการเข้ามานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแล้วขอให้ใช้เวลานะคะ ใน ในความสัมพันธ์ เพราะอะไรรีบๆ มันจะไม่ได้มา มันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้เห็นอะไรอะค่ะ มันจะไม่ได้เห็นอะไรที่มัน มันควรที่จะเห็นในความสัมพันธ์ แต่ถ้าอะไรรู้สึกว่ามันได้มาอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป มันจะมีคุณค่า มันจะดูละมุนมากๆเลยนะคะ มันจะรู้สึกว่า เห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็น เห็นท่าแท้ของคนก่อนนะคะ ว้าว คุณได้พลังงานที่สูงมากๆนะคะ higher power แล้วก็ create นะคะ แล้วก็ happy and happy สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้พลังงานจากเขาคนนี้มากๆ เพราะว่าคู่ชีวิตเป็นคู่แท้จริงๆ เขาจะให้พลังกันและกัน คุณจะรู้สึกว่าพลังของเขาส่งมาหาคุณอยู่ตลอดเวลา เมื่อเวลาคุณรู้สึกว่าท้อแท้ใจนะคะ มันก็จะไปสะเทือนถึงอีกฝั่งหนึ่ง ทำให้คุณรู้สึกว่าเศร้าหรือร้องไห้อะไรแปลกๆนะคะ ในวันนั้น แต่เมื่อไหร่คุณเข้มแข็งคุณหนักแน่นคุณมีความสุขคุณแฮปปี้ ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของคุณนะคะ คู่แท้ของคุณเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นเหมือนกัน จงมีความสุขในตัวตนของตัวเอง เพราะคุณมีพลังงานที่มากมายและล้นเหลือมากๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ต่อนะ เรามาเปิด True Love ค่ะ รักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะคะ คุณได้ Two of Cups กับใครที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอนี้ Forgiveness เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ เรา <laughs> โอเคนะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยรักตัวเองให้เป็นมากๆเลยนะคะ ให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อภัยกับสิ่งที่ที่เราเคยโดนทำร้ายมา แล้วคุณจะเจอสิ่งที่สวยงามยิ่งกว่าค่ะ ทุกคนต้องเจอสิ่งที่ดีดีกว่าอยู่แล้ว ดีกว่าคนเดิมอย่างแน่นอน เรียนรู้แล้วก็ให้อภัย แล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วย ห้ามโกรธ ห้ามโทษตัวเอง ห้ามต่อว่าตัวเองนะ เพราะนั่นคือสิ่งที่ ที่ ที่ต้องเคารพตัวเราเองให้มากที่สุด รักในความเป็นเรา รักในความเป็นความสุขของเรา energy ของเรา รักร่างกายของเราทุกส่วนเลยนะคะ จิตวิญญาณของเราด้วย เพราะว่า คู่รักของคุณ เขาก็รักคุณ เขาก็รักตัวตนของเขาและจิตวิญญาณของเขาเช่นกัน คุณสวยเซ็กซี่แล้วดูดีมีเสน่ห์มากๆ คุณพรั่งพราวสวยงามมากๆ และคุณก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องและคุ้มครองคุณอยู่นะคะ คุณจะเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะมีรักนิรันดร์ของคุณเป็นรักแท้จริงๆ เพราะฉะนั้นรักแท้รักนิรันดร์เริ่มจากการรักตัวเองก่อน นี่เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่อยากบอกให้ทุกคนได้รู้ เมื่อไรที่รักตัวเองเคารพตัวเองเป็น คุณจะดึงดูดคนที่เขาเป็นแบบคุณเข้ามา แล้วความสัมพันธ์มันจะรู้สึกว่า มั่นคงค่ะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป คือเหมือนกับว่ามันจะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกัน เพราะเราจะเจอ energy พลังงานของคนที่เขาเหมือนเราเข้ามานะคะ แรกๆมันอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ สั่นสะเทือน รู้สึก ไม่มั่นคง แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปนะคะ ผู้ชายที่เขารักเรา เขาจะทำให้เราเชื่อมั่นในการกระทำคำพูดระยะทาง แล้วก็ระยะเวลาของเขานะคะ เขาจะต้องพิสูจน์ความเป็นความเป็นสุภาพบุรุษ ความเป็นรักแท้ของเขา ความที่เขาอยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับเรา นะคะ จงเชื่อว่า จงจินตนาการ จงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราเอง จงภูมิใจในตัวตนของตัวเอง จงออกไปหาโอกาส ออกไปหาสิ่งต่างๆใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะมันคือสิ่งที่ดีของเรา เมื่อไหร่ที่ที่รู้สึกไหมคะว่า ถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่มี เอ่อ ความการวางแผนที่เราจะทำในอะไรต่อไปนะคะ next step ต่อไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามัน มัน มันไปไหนไม่ได้ แต่เมื่อไหร่เรารู้สึกว่า เออ เราจะทำ มี plan ที่จะทำอันนี้นี้นะ เรามี plan วันนี้ เรามี plan พรุ่งนี้ เรามีเป้าหมาย ถ้าเราเดินตามเป้าหมายนั้น นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ดี เปิดโอกาสให้กับตัวตนของตัวเองนะคะ เอาตัวเองเข้าไปสู่ในสิ่งที่ ที่เราจะเจอคนที่เราอะ มีตัวเลือกให้เรานะคะ พูด คือชายหนุ่ม เขาก็ต้องเลือกเหมือนกัน เราก็เป็นผู้เลือกเหมือนกัน เราไม่ใช่ผู้ถูกเลือก เพราะฉะนั้นถ้าผู้เลือกกับผู้เลือกมาเจอกัน คุณสองคนจะ spark กัน คุณสองคนจะตกหลุมรักกันค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าเลือกคนที่ใช่ เจอคนที่ใช่ ใช่ถูกแล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาจงปิดบัง มันจงเป็นบทเรียนไว้นะคะ เอาไว้เบื้องหลังเรา release อะไรเก่าๆออกไป จงกล้าหาญ จงมีอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ มีความคิดใหม่ๆอยู่เสมอ มีอะไรที่ต้องทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ มีอะไรที่ท้าทายอยู่เสมอ เพื่อที่จะทำอะไรให้เรากระตุ้นถึงพลังงานแตก energy พลังงานที่ใหม่ๆ เพื่อที่จะเจอผลลัพธ์ใหม่ๆนะคะ การการมีความรู้สึกของความเชื่อและศรัทธาที่จะเดินหน้าใน ใน ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะเจอสิ่งสิ่งนั้น ขอ Romance Angels ค่ะ Let your friends help you นะคะ Is it safe for you to love? Heart to heart conversation เห็นไหมคะ คุณกับเขาจะสามารถสัมผัสและก็สื่อกันได้ด้วยหัวใจ เพราะคุณและเขาคือคู่ที่มี soul connection คู่ที่มีบุญบารมีเข้ากัน Let's go out control issues คุณจะได้แต่งงานแล้วคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่มีความสุขกับเขาคนนี้ retreat ชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบนางฟ้า รักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ Ask your angels นะคะ ขออีกค่ะ In the near future อนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ ขอให้อธิษฐานกับนางฟ้า กับสิ่งที่คุณต้องการ ขออีกหนึ่งใบค่ะ สมาธิ สติ จะได้จะให้คำตอบกับทุกๆคนนะคะ เมื่อไหร่ที่มีอารมณ์ที่แปรปรวน อารมณ์อะไรก็ตามแต่ ควบคุมอารมณ์และมีสมาธิให้มากๆ คุณกำลังสื่อและสัมผัสกับและดึงดูดกับคู่แท้รักแท้ของคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาสื่อและสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจ เป็นคู่ที่มี soul connection ด้วยกันจริงๆ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการเรียนรู้ความสัมพันธ์กันค่อยเป็นค่อยไปนะ step by step เพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ เขาจะทำให้คุณได้รู้รู้สึกว่ารักแท้จริงๆนะคะ ต้องเป็นอย่างไร คุณจะเจอเขาที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า มีศีลที่เสมอกัน มีบุญบารมีที่สร้างคู่ชีวิตด้วยกันนะคะ ว้าว The Sun ออกมาแล้วนะคะ Happiness นะคะ and well-being นะคะ ความสุขกำลังที่จะเริ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะ ขอให้เชื่อสิ่งสิ่งนั้น คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ โอเค ออกมาละ December คุณอาจจะได้พบเจอเขานะคะ อนาคต อนาคตอันใกล้นี้ก็คือเดือนธันวาคมนะ นะคะ เมนะ Success ประสบความสำเร็จ Man ว้าว รู้สึกว่าจะคล้ายๆกับพลังงาน ออกสิ Love Older Woman นะคะ บางท่านอาจจะได้พบเจอนะคะ คู่รักของคุณในช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ มีความห่างกันในเรื่องของวัย หรือบางท่านอาจจะได้เจอนะคะ หญิงสาวที่อายุเยอะกว่า หรือว่าชายหนุ่มที่อายุเยอะกว่าก็ได้ รักความรัก คุณได้หัวใจ Love Deep Affection นะคะ and caring นะคะ คุณจะเจอหัวใจที่บริสุทธิ์มากๆกับเขาคนนี้ เขาคนนี้จะรู้สึกว่าเข้ามา support ดูแลคุณ ไม่ให้คุณต้องรู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจ มาเยียวยาคุณนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Younger Woman ว้าว แน่นอนค่ะนะคะ เจอชายหนุ่มที่มาขึงขังนะคะ หนักแน่น แล้วก็บางบางท่านอาจจะได้เจอคนที่อายุมากกว่านะคะ หรือว่าคนอายุน้อยกว่านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกซิ ขอสีเขียวสักหนึ่งใบค่ะ Love ความรักของคุณจะเข้ามา in the near future อนาคตอันใกล้นี้ก็คือช่วงเดือนธันวาคมนี่เองนะคะ สวยงามมากๆเลย Success ประสบความสำเร็จ แล้วก็แฮปปี้มากๆเลยนะคะ ในช่วงของ เอ่อ พฤษภาอาจจะเจอชาวธาตุ ธาตุธาตุดินหรือว่าธาตุลมก็ได้นะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ราศีพฤษภหรือว่าราศีเมถุนก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นได้ทุกธาตุเพราะว่าเป็นพลังงานรวม และอยากให้ทุกคนได้เจอรักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์ของคุณจริงๆนะคะ กับความรักที่จะเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมคริสต์มาสนี้ แล้วก็ เป็น winter นะคะ winter love song ด้วยหรือเปล่านะ ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะได้เจอคนที่เขามีความ แตกต่างกันจากกับคุณอย่างที่บอกไปนะ แล้วก็หัวใจของคุณจะเป็นสีแดง สีส้ม ความรักจะเกิดขึ้นอีกครั้ง หัวใจจะเต้นขึ้นอีกครั้ง แล้วก็มีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากๆ เห็นไหมคะ เพราะว่าคุณจะเจอ รักครั้งนี้ชั่วนิจนิรันดร์จริงๆ ยังไงถ้าเจอแล้วขอให้เรียนรู้กันค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากที่สุด มีเหตุและผลให้มากที่สุดนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ ใช้การเรียนรู้ ดูเขาดูเรานะคะ เห็นท่าแท้กันจริงๆ แล้วก็ค่อยขยับสถานะความสัมพันธ์เป็นคู่รัก หรือถ้ามันขยับไปไม่ได้แสดงว่าเขาไม่ใช่คู่แท้แล้วก็รักแท้ของเรานะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนเจอรัก แท้ รักนิจนิรันดร์แบบนี้ตามหน้าไพ่ที่ออกมาเป็นแบบนี้เป็นคู่ที่มี soul connection จริงๆ แล้วก็ได้แต่งงาน Retreat นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้พบเจอกับเขา ถ้าเจอแล้วมันยังไม่จบค่ะ มันจะมีการเรียนรู้กันอีกนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ